มาฟคา ผีสาวหลังแหว่ง มองเห็นกระดูกและอวัยวะภายใน มาฟคา เป็นผีสาวในตำนานของประเทศยูเครน เชื่อว่าเกิดจากหญิงสาวที่ตายก่อนถึงอายุขัย จากอุบัติเหตุต่างๆ หรือเกิดจากวิญญาณของเด็กที่ตายก่อนทำพิธีล้างบาป มันมีลักษณะภายนอกเหมือนหญิงสาวทั่วไป หน้าตาสะสวย มีมาลัยดอกไม้ทัดผมที่ยาวสยายถึงช่วงเอว ซึ่งผมยาวๆนี้มีไว้เพื่อปกปิดแผ่นหลังที่ไร้ผิวหนัง ที่สามารถมองทะลุเข้าไปเห็นกระดูกสีขาวโพลนและอวัยวะภายใน แต่บางตำนานบอกว่าพวกมันสามารถแปลงร่างเป็นนกต่างๆ เช่นเหยี่ยวหรือนกฮูกได้ด้วย ตามปกติแล้ว มาฟคาจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ตามป่าเขาหรือถ้ำลึก พวกมันเป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก โดยเฉพาะกับเด็กๆ หญิงสาวตั้งครรภ์ และหนุ่มๆที่มีหน้าตาหล่อเหลา คนเหล่านี้จะถูกพวกมันหลอกล่อให้เดินไปยังที่ลับตา แล้วจักจี้ให้ขาดใจตาย หรือลากไปยังน้ำลึกให้จมน้ำตาย มีตำนานเล่าว่า มาฟคาตนแรกเกิดจากหญิงสาวที่ผิดหวังในความรัก ในประเพณีโบราณของยูเครนกล่าวว่า หญิงสาวคนใดทำมาลัยดอกไม้หาย และมีชายหนุ่มเก็บได้ เธอจะได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนนั้น หญิงสาวรายหนึ่งชื่อคอสโตมา กำลังจะแต่งงานกับชายหนุ่มที่เก็บมาลัยดอกไม้ของเธอได้ ทว่าเทพเจ้าได้เปิดเผยความจริงว่า คนรักของเธอนั้น คือพี่ชายที่พลัดพรากจากกันในวัยเด็ก เมื่อรู้ถึงความจริงนี้ ฝ่ายชายจึงฆ่าตัวตาย ด้วยการจุดไฟเผาตนเอง ส่วนคอสโตมาก็กระโดดน้ำตาย เมื่อเทพเจ้าเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็รู้สึกสงสาร จึงนำร่างของคอสโตมาขึ้นจากน้ำ แล้วชุบชีวิตให้ ทว่าร่างของเธอที่เคยสวยงามได้เน่าเปื่อยไปบางส่วนแล้ว แผ่นหลังมีรูแหว่งขนาดใหญ่ เห็นทะลุเข้าไปถึงข้างใน ดูน่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ร่างของฝ่ายชายเหลือเพียงขี้เถ้า ไม่อาจคืนชีวิตได้อีกแล้ว ความเศร้าเสียใจที่เสียคนรักและพี่ชายไป ทำให้คอสโตมาเสียสติ และกลายเป็นผีสาวที่ฆ่าคน และออกตามหาชายคนรักไปตลอดกาล เนื่องจากมาฟคาเป็นผีจึงไม่มีเงาสะท้อน ไม่ว่าจะในกระจกหรือในบ่อน้ำ และยังไม่ถูกกับสมุนไพรหรือพืชที่มีกลิ่นฉุนรุนแรง อย่างเช่น กระเทียม หัวหอม หรือบอระเพ็ด ดังนั้นเหล่านักเดินทางจึงมักจะพกกระจกบานเล็ก และสมุนไพรเหล่านี้เป็นเครื่องป้องกัน ปอบผีโพง ผีเจ้าคิดเจ้าแค้นชอบสาปแช่งคน ผีโพงเป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านทางภาคเหนือของชาวไทย จัดว่าเป็นผีปอบประเภทหนึ่ง การเป็นผีโพงนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น บางก็ว่าเกิดจากผู้เล่นไสยศาสตร์แล้วควบคุมวิชาไม่ได้ จนถูกคาถาสะท้อนกลับทำให้ตนเองกลายเป็นผีโพง บางก็ว่าเกิดจากผู้ที่ทำกรรมหนักในชาติก่อน ทำให้ชาตินี้ถูกผีโพงเข้าสิง บางก็ว่าเป็นผีโพงที่บรรพบุรุษที่มีวิชาเลี้ยงมา และสืบทอดกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือบางก็ว่าได้รับการสืบทอดจากผีโพงโดยตรง ผีโพงนั้น ลักษณะภายนอกเหมือนคนทั่วไปในยามกลางวัน ทว่าในยามกลางคืนจะมีแสงสว่าง บางครั้งก็เป็นดวงไฟสีขาว สีแดง สีเขียว หรือสีม่วงที่รูจมูก พวกมันชอบกินเมือกคาว ของสกปรก ศพ และเลือดของสัตว์ เช่น กบ เขียด รกของทารกที่เพิ่งเกิดใหม่ ทำให้บางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผีกระสือ ผีโพงเป็นผีที่ระมัดระวังตัวอย่างมาก เวลาออกหาเหยื่อมันจะเอาผ้าห่มมาคลุมหมอน ทำให้เหมือนว่ามีคนนอนอยู่เพื่อไม่ให้คนในบ้านสงสัย เรื่องที่น่าประหลาดของผีโพงก็คือ หากมีคนกลุ่มหนึ่งพบผีโพง และพูดขึ้นว่าเห็นผีโพง จะมีเพียงผู้ที่พูดเท่านั้นที่เห็นผีโพง คนอื่นๆที่ไปด้วยจะไม่มีใครเห็นราวกับถูกมนต์คาถาบางอย่างกำกับไว้ ผีโพงเป็นผีเจ้าคิดเจ้าแค้น หากผู้ใดทำมันไม่พอใจมันก็จะสาปแช่ง ด้วยการเอาก้านกล้วยที่ตัดใบออกหมด เขวี้ยงไปยังหลังคาบ้านของคนคนนั้น ทำให้คนในบ้านนั้นพบกับภัยพิบัติต่างๆนานา เช่น ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เป็นโรคร้ายแรงรักษาไม่หาย หรือถึงขั้นเสียชีวิตยกครัว คนโบราณจึงมักสั่งไม่ให้ทิ้งก้านกล้วยไว้นอกบ้าน เพราะกลัวผีโพงจะนำไปเป็นอาวุธ หรือบางรายที่โชคดีหน่อย ไม่ถูกผีโพงฆ่า ก็จะได้รับทองคำเป็นค่าปิดปากจากผีโพง ทว่าทองคำนั้นจะกลายเป็นใบไม้ธรรมดาทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้น เพราะผีโพงเสกขึ้นมาเอง สาเหตุที่ผีโพงต้องปกปิดตัวเองให้ดี เพราะหากมีผู้ใดรู้ตัวจริงและเรียกชื่อของมัน ผีโพงก็จะตายภายใน 1-3 วัน ในสภาพที่มีแผลเน่าพุพองหรือตุ่มน้ำทั่วตัวเหมือนกับกบเขียดที่มันชอบกิน แต่ก่อนที่มันจะตายมันจะถ่ายทอดความเป็นผีโพงแก่ผู้ที่มีความแค้นกับมัน หรือผู้ที่เปิดโปงมัน ด้วยการพ่นน้ำลายใส่หน้า หรือใช้อุบายทำให้คนคนนั้นกลืนกินน้ำลายของมัน และคนคนนั้นก็จะกลายเป็นผีโพงตัวต่อไป ตำนานบอกว่าทันทีที่เล่าเรื่องผีเรื่องแรกจบและดับเทียน ก็จะถือเป็นการอัญเชิญอาโออันดงให้มาร่วมรับฟังเรื่องผีด้วย อาโออันดง ปีศาจร้อยเรื่องเล่า ดูดกลืนความกลัวของมนุษย์ เพื่อเปิดประตูผี อาโออันดง เป็นปีศาจในตำนานของชาวญี่ปุ่น เชื่อกันว่าเป็นปีศาจที่เกิดจากความกลัวของมวลมนุษย์ มีรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนหญิงสาวที่สวมชุดกิโมโนสีขาว ผิวสีฟ้า ผมดำสยาย ฟันดำ มีเขาบนศีรษะและกรงเล็บที่แหลมคม เอ้าอันดง มักปรากฏตัวในช่วงฤดูร้อน เนื่องจากชาวญี่ปุ่นในสมัยโบราณ มักจะใช้การเล่าเรื่องผี สร้างความบันเทิงในยามค่ำคืน และเชื่อกันว่าการฟังเรื่องน่ากลัวชวนขนหัวลุก จะทำให้อากาศที่ร้อนสุดๆ เย็นขึ้นมาบ้าง จึงกลายเป็นธรรมเนียมเล่าเรื่องผี100เรื่องในช่วงฤดูร้อน การเล่าเรื่องผี100เรื่องนั้น คือการรวมตัวกันในห้องมืด และจุดเทียนจำนวน100เล่ม จากนั้นก็ผลัดกันเล่าเรื่องผี เรื่องประหลาด หรือเรื่องน่าขนลุกต่างๆ เมื่อเล่าเรื่องผีจบหนึ่งเรื่อง ก็ให้เป่าดับเทียนหนึ่งเล่ม เมื่อจำนวนเทียนลดน้อยลงเรื่อยๆ บรรยากาศก็เริ่มเย็นเยือก และเกิดเรื่องประหลาดต่างๆมากมาย เกิดเสียงลมพัดแปลกๆ ประตูหน้าต่างที่ปิดแล้วกลับแง้มเปิดเองทีละเล็กทีละน้อย หรือเห็นเงาแปลกๆในห้อง ตำนานบอกว่าทันทีที่เล่าเรื่องผีเรื่องแรกจบและดับเทียน ก็จะถือเป็นการอัญเชิญอาโออันดงให้มาร่วมรับฟังเรื่องผีด้วย จากนั้นมันจะดูดซับความหวาดกลัวของมนุษย์ที่ได้ฟังเรื่องผี จนกระทั่งเมื่อเล่าเรื่องผีครบ100เรื่อง และดับเทียนเล่มสุดท้าย อาโออันดงก็จะปรากฏตัวออกมาพร้อมกับแสงสีฟ้าชวนขนหัวลุก จากนั้นก็จะเกิดเรื่องเลวร้ายต่างๆ เช่น อาโออันดงทำร้ายทุกคนในห้อง หรือมันจะทำการเปิดประตูนรก และพาทุกคนในห้องหายตัวไปตลอดกาล บางก็ว่ามันจะเปิดประตูผีเพื่อปลดปล่อยเหล่าภูตผีปีศาจให้ออกมาอาละวาดในโลกมนุษย์ เนื่องจากมีข่าวลือว่าจะเกิดเรื่องเลวร้าย หากเล่าเรื่องผีครบ100เรื่อง ผู้เล่าส่วนใหญ่ที่เชื่อข่าวลือ เกิดความหวาดกลัว จึงมักเล่าเรื่องผี 99 เรื่อง เมื่อไม่เล่าถึงเรื่องสุดท้าย อาโออันดงก็จะไม่สามารถปรากฏตัวได้ และเมื่อมีการเล่าเรื่องผีครั้งใหม่ในคืนต่อไป ก็ถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง